ขออธิบาย เรื่องมันเป็นงี้ ครูไพบูลย์แจงยิบหลังเอ๋มิราเมียเก่ากลั้นสะอื้นวันแม่ไม่ได้กอดลูก หลังวันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เอ๋มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ผู้บริหารค่ายเพลงจวดจ้าดมิวสิก ที่ปัจจุบันได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณทิพา ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองว่าไม่ได้เจอน้องสายแนน ลูกชายที่อยู่กับอดีตสามี ติดต่อไม่ได้โทรหาก็ไม่มีใครรับสาย ล่าสุด ครูไพบูลย์เปิดใจเคลียร์เรื่องนี้ผ่านรายการ เอ Pop Tonight ว่า ยืนยันตนเองไม่ได้ปิดกั้นหรือกีดกันให้ฝ่ายหญิงมาเจอลูก ตนเลี้ยงน้องสายแนน ลูกชายคนโตมาตลอดตั้งแต่หย่ากับฝ่ายหญิงไปเมื่อสามปีที่แล้ว ส่วนวิธีการเลี้ยงลูกทั้งสองคนนั้น ครูไพบูลย์บอกว่า ส่วนใหญ่ก็จะพาทำกิจกรรมด้วย อย่างลูกคนเล็กตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไร มีแค่หยอกล้อ เล่น ให้นม อุ้ม และพานอน ส่วนลูกคนโตตนก็พยายามให้เล่นกับน้อง กอดน้อง เหมือนกับแสดงความรักกับน้อง และเวลาอยู่กับตน ตนก็จะสอนทำกิจกรรมในบ้านมากกว่า เพราะช่วงนี้โรงเรียนหยุด ที่สำคัญตนไม่เคยสอนให้ลูกลืมแม่ เกลียดแม่ หรือโกรธใครทั้งนั้น ตนบอกเสมอว่าแม่คือแม่ เพียงแค่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เท่าที่ตนนับได้ตั้งแต่สามปีที่หย่าร้างไป ก็มีไม่กี่ครั้งที่อีกฝ่ายมาหาลูก เอาลูกไปนอนแค่ครั้งสองครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่เมื่อก่อนตนก็ดูแลเขาตลอด และในส่วนนี้ตนจะพูดอีกครั้งใน สามถึงสี่ วันนี้ พร้อมกับชี้แจงรายละเอียดการดูแล ตั้งแต่ตนช่วยเหลืออีกฝ่ายอย่างไรบ้างในระยะเวลา สาม ปีที่หย่าร้างกันไป ตอนนี้ตนได้เตรียมข้อมูลและหลักฐานที่ตนโอนจ่ายและช่วยเหลือไว้หมดแล้ว ส่วนเรื่องเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา อีกฝ่ายอาจจะติดต่อตนไม่ได้เพราะตนพาลูกไปเที่ยวและอยู่ที่ร้าน ส่วนใหญ่วันไหนที่ตนไม่ได้ทำงาน หรือวันทำงาน ตนก็จะเอาลูกไปด้วย เว้นว่าวันไหนลูกไม่อยากไป เราให้ความรักความอบอุ่น ไม่ได้แบ่งว่าใครเป็นลูกคนโตหรือลูกใคร ตนรักเท่ากันหมดและรักมากด้วย ตนรักแม้กระทั่งว่าไม่ยอมให้ใครมาว่าลูกตนได้ ด่าตนได้ แต่อย่าด่าถึงลูกของตน เพราะเขาไม่รู้เรื่อง เขาเป็นเด็กเขาบริสุทธิ์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ